วันนี้เราก็จะมาทำเกี่ยวกับพวก คือตอนนี้ผมเช็คโค้ด OBD1 นะครับ ของเครื่อง Honda นะครับ แล้วตอนนี้ไอตัวตรงนี้เราเรียกว่า Map Sensor เป็นตัวควบคุมการจ่ายอากาศของตัวมอเตอร์เดินเบาที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วเปิดว่าโค้ดมันขึ้นตัวนี้ ผมก็เลยจะมาเช็คว่ามันผิดปกติเปล่า ขั้นตอนแรกเนี่ย ตอนนี้เราเปิดสวิตช์ใช่ไหมครับ พอเปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ย เราจับที่มิเตอร์เนี่ยมันต้องอยู่ค่าปกติที่ 1.6 โวลต์ ตอนนี้มันเป็นเท่าไหร่ครับ 2.8 เนาะประมาณนี้ก็คือมันค่อนข้างจะเพี้ยนละ มันทำให้การเปิดของมอเตอร์เดินเบาเนี่ยมันผิดปกติ อ่ะแป๊บนึงนะ อันนี้ พอผมสตาร์ทเครื่องใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ มันเกิดการสะดุด อ่ะลองดูนี่กันค่าเริ่มต้นเป็นที่ 0.96 ใช่ไหมครับปกติมันต้อง 1.6 อ่ะ ค่าค่อนข้างเพี้ยนนิดหน่อย แต่เครื่องค่อนข้างเดินเบาอยู่ได้อยู่ใช่ไหมครับ อ่ะคราวนี้พอผมเร่งปุ๊บ เนี่ยครับ ก็คือ ค่ามันเพี้ยนไปครับปกติเวลาเราเร่งเนี่ยค่ามันอยู่ที่ต้องประมาณ 3-5 โวลต์แต่นี้ได้แค่1 จุดกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาซ่อมตัวนี้นะครับผม อ่ะงั้นวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ